พี่ตะวันข้างหลัง
อันนี้แม่ตะวัน สั่งน้ำแข็งลงนะคะ เตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้เป็นโรงทานของเราโดยเฉพาะนะคะ นี่ติดต่อเราไม่ให้ทางวัดยุ่งเกี่ยวนะคะ เราทำเองทั้งหมดละลังแช่น้ำ20 ลังนะคะน้ำเปล่า ส่วนอันนั้นคือของ นะคะ อันนี้ของที่เราแช่ อันนี้คือโรงทานกำลังเตรียมกันค่ะ เนี่ยสมาชิกนะคะ ในโครงการเส้นทางธรรมของเราทั้งหมดนะคะ กลุ่มที่เหนียวแน่นที่สุดไปไหนไปกัน มาลงทีก็ไม่ใช่น้อยนะคะ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ความสุขของเราคือการได้รวมตัวกันนะคะ บุญทานแล้วก็มีศีลมีภาวนาพรุ่งนี้เราก็ต้องถือศีลกันเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปค่ะ นี่นะคะ นี่เราจะแช่น้ำ เดี๋ยวนะคะ เนี่ย450 ลิตรนะคะ เราก็แช่น้ำปรากฏว่ามาถึงทางวัดไม่มีโรงทานน้ำเลยค่ะ เป็นบุญของเราเลยนะคะ เราเป็นโรงทานน้ำแล้วก็เป็นโรงทานหลักให้ทุกอย่างที่นี่ค่ะ ทีแรกครูบาท่านจะเป็นคนจ่าย ให้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องให้ทางวัดท่านยุ่ง ทุกอย่างเราเตรียมมาพร้อมนะคะ อนุโมทนาร่วมกันนะคะ สาธุสาธุ